ในฐานะที่เราก็รู้จักกันมานาน
อ่า
ที่เอาซอสนี้ไปทำเมนูอาหารอะไรก็ได้แล้วมาแจกสูตรหน่อยผงชูรสล้วน
เฮ้ยก็คือของมันดีอยู่แล้ว
ๆมึงคือกูไม่ใช่เชฟ
เฮ้ยแต่ว่าคุณก็ด่าเชฟเยอะด่าเชฟเยอะเหมือนกันเท่าที่ผมรู้มา
เดี๋ยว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 เห็นผมเป็นคนยังไง
น้ำออกมา
น้ำออกมานะครับอย่างแรกเลยนะฮะ
ทำไมน้ำออกมาทำไมมันมีน้ำออกมา
มันมีอารมณ์มันมีอารมณ์ โดยวิธีการหมักนะเราต้องนวดนะฮะนวดนวดบ่อยปะ
ไม่ไม่ค่อยนวดส่วนใหญ่เพราะว่าส่วนใหญ่เละหมดแล้วที่ได้มาเอ้ย
เดี๋ยวทอดน้ำมันนี่เหลืองกรอบสวยงามขอรบกวนนิดนึงนะครับอยากให้ลองชิมดูครับอ่าตัวจริงนะครับไม่ใช่
เฮ้ยสวยนะ
stand-in stand-in
แม่ เฮ้ย
นี่สวยนะ
เฮ้ยน่ากินว่ะนี่น่ากินว่ะ เฮ้ย โอ้โหสุกเสมอ
สุกเสมอ
ฉ่ำไหม พี่มาทำอะไรร้านหมู
แล้วกูมาทำอะไรอยู่นี้เนี่ยแล้วอยู่ดีมันก็
อ๋อนี่นี่ช่องพี่เปิดอย่างงี้เหรอ
ไม่หรอกคือเรื่องของเรื่องคือก่อนแล้วเนี่ยเรากินเหล้ากัน
ครับ อ่าใช่
แล้วเป้ก็บอกว่าพี่ในฐานะที่เราก็รู้จักกันมานาน
อ่า
พี่เอาซอสนี้ไปทำเมนูอาหารอะไรก็ได้แล้วมาแจกสูตรหน่อย
ก็คือของมันดีอยู่แล้ว
มึงคือกูไม่ใช่เชฟ
เฮ้ยแต่ว่าคุณก็ด่าเชฟเยอะด่าเชฟเยอะเหมือนกันเท่าที่ผมรู้มา
เดี๋ยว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 เห็นผมเป็นคนยังไงอ่ะอันนี้คืออ่ะขายของก่อนซอสกุ๊กขี้เมาผงชูรสล้วนๆ
อ่ะหยอกหยอกหยอก เฮ้ย
ไม่ใช่
ผงชูรสเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ต้องบอกว่าพอดูส่วนประกอบมาแล้วเฮ้ยมันเป็นซอสที่เหมาะมากกับการเอามาหมักหมูแล้วทอด
ใช่อาหารไทยจีนได้หมด
คือมันมี มันมีทุกอย่างที่เหมาะสมแล้วในการทำหมูทอดเว้ยไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันหอยน้ำตาลผงชูรสผงปรุงรส
เอาที่ทำหมู วันนี้ทำหมูทอดเหรอ
หมูทอดไงนี่นี่นี่มาดูมีอะไรบ้างอ่ะก็เลยเอาซอสของเป้มาต่อยอดเป็นสูตรในการหมักคอหมูทอดซอสกุ๊กขี้เมาถ้าอร่อยก็ของคุณแต่ว่าถ้าไม่อร่อยก็คือโทษคุณไง
อ๋อ อ่า ผมจะให้ผมใครเดินไปเดินมาผมให้ชิมหมดเลยนะว่าผ่านเปล่า
เอาดิเอาดิเอาดิมามา
ลุยเลยมาครับมาอ่ะ
คอหมูคอหมูนะฮะเราใช้คอหมูแท้
คอหมูแท้
ห้าร้อยกรัมคอหมูไม่ใช่สันคอนะครับซอสกุ๊กขี้เมานะ
ซอสกุ๊กขี้เมา
นะก็คือในถุงนี้นะครับ
กดสั่งซื้อได้ครับ
แล้วก็ผงกระเทียม
ผงกระเทียม
ผงกระเทียมนี้พี่ใช้ของยี่ห้อเอโร่
อ่าโอ้ยมอไซค์มาด้วยมอไซค์มาครบเลย
นะฮะก็ ไอ้ยายเก่งเออ อ่ะมาดูวิธีการหมักกัน
อ่า เฮ้ยใช้แค่นี้เหรอ
แค่นี้
เอาใช้ซอสผัดผมกับผงกระเทียมแค่นั้นเลย
ก็มันคือหมูทอดซอสกุ๊กขี้เมาไงถูกปะ
ผมเชื่อแม่งทำง่ายถ้าอร่อยมาเป็นเรื่องแล้วเนี่ยกระดาษกระดาษ
ตัวหมูเนี่ยนะฮะมันจะมี
น้ำออกมา
น้ำออกมานะครับอย่างแรกเลยนะฮะ
ทำไมน้ำออกมาทำไมมันมีน้ำออกมา
มันมีอารมณ์มันมีอารมณ์ เราจะเอาน้ำมันออกก่อนนะฮะก็เทออกอ่า
อ่าเอาเลือดที่ที่มันออกมาจากหมูออกก่อน
ครับ
หมูครึ่งกิโลนะ
ใช่หมูห้าร้อยกรัม
อ่า ห้าหมูห้าร้อยกรัม
ซอสกุ๊กขี้เมาหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดผงกระเทียมนะฮะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้
อ่า
อ่าใส่พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปนะใส่ลงไปใส่ลงไป
ดูว่าเป็นไง อ่ะคนดูตอนนี้เห็นอะไรไหมครับผมมาแล้วก็หมักหมักนานไหม
หมักเนี่ยจริงๆแล้วประมาณสามชั่วโมงนะฮะ
เท่าไหร่นะ
สามชั่วโมง
ตอนนี้เราจะไลฟ์กันสามชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ทุย
ผมมีทำไปแล้วส่วนหนึ่ง
โดยวิธีการหมักนะเราต้องนวดนะฮะนวดนวดบ่อยปะ
ไม่ไม่ค่อยนวดส่วนใหญ่เพราะว่าส่วนใหญ่เละหมดแล้วที่ได้มาเอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเราพูดถึงนวดเนื้อหมูมา
อ๋อโอเคโอเค
คือเราจะนวดนิดนึงนะเพื่อให้ตัวแบบตัวซอสเนี่ยมันมีความแบบเคล้าเนื้อแล้วก็ตัวผงกระเทียมเนี่ยที่ใส่ลงไปเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆอยู่ช่วงทีแรก
ใน อ่า อ่าใช่
อ่าเราก็ต้องนวดเพื่อให้ผงกระเทียมเนี่ยมันไม่จับเป็นก้อนอย่างเงี้ยเห็นปะเห็นเป็นก้อนนี้ไหม
อ่ามันก็จะแบบ
อ่ะ
ซึมไปกับตัวหมู
ใช่ประมาณสักสองสามนาทีนี่
อะไรนะ ไปเรื่อยนวดไปเรื่อย
อันนี้คือผงกระเทียมที่เราที่มันจับเป็นก้อนเราต้องนวดไปเรื่อยๆ
อ่า
อ่าแล้วเดี๋ยวจะสอนวิธีด้วยว่าถ้าใช้หม้อทอดทำยังไงจะอร่อยกว่าปกติ
จัดไปครับผม
นะครับสามชั่วโมงเข้าในตู้เย็นถ้าสมมติว่าคุณอยู่ที่บ้านคุณไม่ได้มีกระทะไม่ได้มีน้ำมันแบบนี้นะครับคุณเอาเข้าหม้อทอดเลยน้ำมันมา
อ่า อ่าไปอันนี้คือสามวันแล้วใกล้บูดแล้วไม่ใช่ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ากะจะมาทำแจกที่นี่อยู่แล้วแต่ว่าสูตรที่การแต่ผมเอาไปตากแดดนิดนึงเพราะว่าให้มันมันหมาด
ให้มันมีความเป็นแดดเดียว
ใช่
ส่วนอันนี้คือที่หมักซอสเรียบร้อยแล้วนะฮะสามชั่วโมงนี่แล้วเป้ก็เอาแบบที่หมักแล้วมาทอดด้วย
อ่า อันนี้ทอดแล้วนะครับผม
เราทำควบคู่กันไปนะครับอ่ะเราเอาเข้าหม้อทอดเลยน้ำมันนะครับตั้งไฟ
อ่านู้นเป็นโฟกัสนู้นเลยครับ
ตั้งไฟหนึ่งร้อยยี่สิบองศาว้าว เอาเข้าหม้อทอดโทษทีนะแบบนี้นะครับตั้งไฟหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ชึบ แล้วก็สิบห้านาทีอันนี้คือ step ที่หนึ่งคือเราจะ
ครับ
warm เพื่อให้เนื้อหมูข้างในมันมีความสุกระดับหนึ่ง
มีความสุขก็คือ happy มีความสุขเงี้ยเหรอ่
ใช ทุย คนละสุกกันแล้วแล้วพอถึงเวลาเราค่อยเร่งไฟแรงตอนท้าย
อ่า
อ่ามันจะทำให้มันขึ้น crust เหลืองกรอบสวยงาม
อ่า
อ่านะครับสิบห้านาทีมาดูกันว่าครบสิบห้านาทีหน้าตาออกมาเป็นยังไง
อันนี้นะครับวันนี้
ของที่ ทอดน้ำมันนะฮะถ้ามีน้ำมันก็ทอดอย่างนี้ได้แต่ว่าถ้าไม่อยากครัวเปื้อนไม่อยากเก็บครัวเยอะก็ใช้หม้อทอด
ใคร วันนี้พิเศษสุดเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาแจกไว้นะไอ้ที่เปิดขวดกุ๊กกี้เมา อ่าไม่รู้ใครอยากได้ไหมอ่ะแต่ไม่แน่ใจแจกหมดอ่ะ
เอาง่ายๆนะเป้ถ้าวันนี้ไม่อร่อยนะอย่างที่พี่บอกนะไม่อร่อยโทษโทษซอสคุณนะ
เอาโทษซอสผมได้
ทอดน้ำมันนี่เหลืองกรอบสวยงาม
เฮ้ยสวยนะ ได้เดี๋ยวเสร็จเสด็จน้ำมันหน่อย
อ่า ใส่น้ำมันหน่อย
พี่การชิมก่อนไหมเจ้าของสูตรชิมก่อนว่า
จะให้กูชิมไหม
จะให้แจกเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวเผื่ออันนี้ไม่ผ่านจะได้เติม
ได้แต่ว่ารอให้มันเย็นก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งชิมตอนนี้
คนอย่างพี่คนอย่างพี่เออเป็นนักชิมมันต้องกินมาร้อนๆได้ไม่ผม
ทำไม คุณกินก่อนเลยปะ
ผมไม่กินหมูผมอิสลาม
อันนี้คือหมักแล้วแล้วทอดด้วยน้ำมันนะ
เออดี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  เดี๋ยวรอแจกกัน
อร่อยอร่อย
อ่ะครับผมแจกเลยครับเจตุครับ
แล้วตอนนี้เราก็ได้เหยื่อแล้วนะฮะ <laughs> ได้เหยื่อขอรบกวนนิดนึงนะครับอยากให้ลองชิมดูครับเป็นหมูทอดซอสกุ๊กขี้เมาที่ผมเอามา develop เพิ่มให้อร่อยขึ้นนะฮะแต่ถ้าไม่อร่อยโทษกุ๊กนะครับเพราะว่าเป็นซอสของเขา
ไม่ใช่ว่าชิมเสร็จแล้วเขาเปลี่ยนใจกินร้านอื่นเลยนะพี่
เดินออกเลยลองชิมดูเลยครับชิมเลยชิมเลยอ่ะชิมก่อนชิมก่อน เป็นไงบ้างครับ
ไม่ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
อืม กำลังดีแล้วก็ถ้ากินกับข้าวเหนียวอร่อยเลย
ใช่แต่ว่าถ้ากินกับข้าวเหนียวผมแนะนำว่าให้มีแจ่ว
ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่แต่ว่าอันนี้คือกินเปล่าๆได้เลย คิดยังไงครับอันนี้ทอดน้ำมัน
อ่ะมันก็จะแบบมีความจุยซี่นิดนึง
ครับแต่ว่าถ้าทอดด้วยหม้อทอดเนี่ยมันก็จะมีความอร่อยอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อ่าใช่
นะฮะแต่ว่าคือเราอยากทำให้ รู้ว่าคนทุกคนอ่ะสามารถทำกินเองได้ที่บ้านนะฮะก็คือแค่ใช้ซอสกุ๊กขี้เมาผสมผงกระเทียมมาคลุกหมูแค่นั้นเองครับอันนี้คือมีแค่นี้เลยไม่มีอย่างอื่นเลยอ่าตัวจริงนะครับไม่ใช่ stand-in stand-in
แหม
โอเคอยากอยาก
อร่อยอร่อยไม่ต้องปรุงค่ะใช้ได้เลย
อร่อยไม่ต้องปรุงโอเคขอบคุณนะครับโอเคเชิญพี่สองคนนี้ครับขออนุญาต
อร่อยมาก
เอาด้วยเหรอ
ครับส่วนผสมผมใช้ซอสกุ๊กขี้เมานะครับกับผงกระเทียมแค่นั้นเองไม่มีอย่างอื่นเพิ่มเลย
นิ่มครับแล้วก็กรอบกรอบดี
ครับมันไม่ได้เค็มจัดเกินไปอะไรเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พอดีพอดีเหมือนอย่างที่น้องเขาบอกถ้ากินกับข้าวเหนียวจะอร่อย
ใช่
อร่อยมาก
อ่าขอบคุณมากนะครับอ่าของพี่บ้างครับ
ครับ อ่าจริงจริงครับกินกับข้าวเหนียวแบบ
มันกรอบกรอบสุกๆอ่ะ
รสชาติดี ใช่ครับ แต่อาจจะแบบ
เนื้อเด้งๆอย่างนี้เลย
ว่าอาจจะนุ่มไปนิดนึง
โอ้อันนี้คือนุ่มไปคือนุ่มๆพี่ไม่ชอบเหรอครับพี่
ใช่มันอาจจะชอบชอบกินแข็งนิดนึง
ชอบแนวกรอบ
โอ
อ๋อ
เค เป็นความเห็นที่ดีครับจริงๆแล้วเราใช้ส่วนคอหมู นะฮะถ้าเราต้องการให้มันมีความสู้ฟันขึ้นมาเปลี่ยนเป็นสันนอกครับแค่นั้นเอง
อ่าก็แปลว่าต้องอยู่กับเลือกชิ้นส่วนของหมูด้วยว่าเป็น
ครับ ใช่ครับใช่ครับผมขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณนะครับ
โอเค ครับ
เยี่ยมครับ
อ่ามาทางนี้นะครับครบสิบห้านาทีเรามาดูหมูหน้าตาเป็นยังไง เห็นไหมว่าหมูมันจะมาแบบนี้ นะฮะคือตรงนี้เราต้องการเพื่อไล่ความชื้นออกนะแล้วหลังจากนั้นก็ทำให้ข้างในมันสุกมากขึ้นคุณใช้หนึ่งร้อยยี่สิบองศาสิบห้านาทีก่อนอันนี้คือรอบที่หนึ่งคุณปรับไฟนะให้เป็นสองร้อยองศา ตั้งเวลา สิบนาที
ในร้านยังไม่ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าครบแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีนะแต่ว่าคิดว่าได้แล้วแหละ
ไป อ่า อ่ะ เหลือหนึ่งนาที อันนี้คือสูตรพี่กันเลยที่ทำตั้งแต่เริ่มแรกเฮ้ย
มา อุ้ยสวยนะ
เฮ้ยน่ากินว่ะนี่น่ากินว่ะ
อ่าอย่าลืมวิธีนะฮะมีสองอย่างอย่างแรกเลยนะคือคุณต้องวอร์มหนึ่งร้อยยี่สิบองศาสิบห้านาทีก่อน
อ่ะ อ่าวอร์มร้อยยี่สิบองศา
อ่าเพื่ออะไรเพื่อไล่ความชื้นแล้วก็ทำให้เนื้อข้างในเนี่ยมันมีความสุกระดับหนึ่ง
อ่า มีความสุขระดับ
เพราะว่าถ้าคุณเอาเข้าหม้อทอดที่มันร้อนแบบเดือดจัดๆสองร้อยองศาอย่างเงี้ยบางทีข้างนอกสุกแต่ว่าข้างในยังดิบทีนี้เดี๋ยวเราเอาไปตรงเขียงแล้วหั่นแล้วดูข้างในกันว่าหน้าตาเป็นยังไง
อ่า ข้างในดิบ แดงแปดที่ตลกเลยนะ
กูโทษมึงเลย
เฮ้ย โอ้โหสุกเสมอ
สุกเสมอ
สวยงามครับสวย่งามครับ
นี ทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันสองรอบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาสิบห้านาทีแล้วก็ตบท้ายด้วยสองร้อยองศานะครับอีกสิบนาที ว้าว
มา ฉ่ำไหม เฮ้ย
ร้อน กัดเลย
นี่ดีกว่าเยอะเลย
ทะลุมิติเลยปะ
เฮ้ยฉ่ำกว่าเยอะ เหมือนคอหมูย่างเลยทีนี้เฮ้ยแต่อันนี้มันเหมือนได้กินคอหมูเต็มๆไงอร่อยกว่าคือทำเป็นแผ่นอร่อยกว่านะผมพูดตรงผมอย่างเดียวจริงเหรอกับผงกระเทียมจริงเหรอ
แค่นั้นครับแค่นั้นผมใช้แค่นั้นจริงๆ
บ้า อะไรมันจะดีขนาดนั้น เฮ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอเป็นผมซื้อแล้วผมกดแล้วตะกร้าหนึ่งอะอะไรนะ
อะไรดีครับฝีมือฝีมือฝีมือหรือซอส
ซอสผัดผมมาสิ
โอเคอ่ะ
ผมกดแล้วตะกร้าหนึ่งอะกดไปเลย
อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อคอหมูแถวบ้านอะไป
ขออนุญาตให้ลองชิมอันนี้เป็นสูตรที่เราใช้หม้อทอดและน้ำมันทอดครับ เชิญครับ
โอ้ยนี่ครับมาแค่มานั่งอยู่หน้าร้านกุ๊กขี้เมานะครับก็มีอะไรกินเรื่อยๆนะครับผม
โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเก็บทิ้ง
สุดชามสุดชาม
เนื้อฉ่ำกว่าครับ แล้วก็
ฉ่ำกว่า
ข้างนอกครับมันจะกรอบเหมือนอันนี้
อ่า
ใช่
แล้วกินอย่างนี้กินกับเก๊กฮวยมัน
เก๊กฮวยนะ
ฉ่ำกว่า
นี่เก๊กฮวยคือ
เก๊กฮวยนะเก๊กฮวยนะ ถามนิดนึงเอางี้ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
คือตอนนี้นะผมบอกเลยว่า
ถ้า
อาจจะเป็นอาจจะเป็นหนึ่งในเมนูที่ผมจะเพิ่มที่ร้านผม
ผมชอบอันนี้
อ่ะนี่นะฮะ
นะครับอ่าดูครับ
ดูนะชอบแบบนี้มากกว่า
อ่า ชอบอันที่เป็นแบบเป็นแผ่นมากกว่า
ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมใช้หม้อทอดอะไรน้ำมันมันรีดน้ำมันออกด้วยบางส่วนมันจะไม่มันจนเกินไป
ใช่ครับ แต่ถ้าขายจริงก็คือไม่ทันกินนะครับ
ครับผมโอเคขอบคุณนะครับไม่แน่ใจเมื่อสักครู่ได้ลองทานแบบทอดน้ำมันปกติหรือยังครับ อย่างอ่ะโอเคลองชิมดูครับอยาก
อ่า
ให้ชิมแล้ววิจารณ์ว่าเป็นยังไงบ้าง
ถ้าถ้าอร่อยทุกคนนี่ผมเพิ่มเมนูที่ร้านนะผมบอกก่อนนะ เพิ่มเมนูที่ร้านเลยนะอะไรนะ หมูทอดพี่กัน
เป็นไงบ้างครับ อร่อยใช่ไหมฮะชอบอะไรชอบอะไรในนี้
จริง
ก็คือมันมันไม่ค่อยแบบมันมาก
มีความนุ่ม
มันฉ่ำ
ฉับ
อ่าเฮ้ยเผื่ออิ่มจะได้กลับบ้าน
นะ ขออนุญาตครับอันนี้คืออีกสูตรหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮีย
อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งครับ อันนี้คือทอดด้วยน้ำมันอันนี้คือใช้หม้อทอดที่ไร้น้ำมันในการทอด
ไปไป ขอจานหนึ่งให้เฮียหน่อย นะฉ่ำกว่า
อันนี้อร่อยกว่าใช่ไหมครับคุณแม่ขอโทษนะครับ อันนู้นอร่อยกว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไร
อันนู้นอ๋อแต่คุณแม่ชอบแบบว่าชอบแบบที่เป็นกรอบๆสปี้
ชอบแบบกรอบทั้งหมด เป็นไงครับ อันนี้อร่อยกว่าเพราะว่าซอสเขาน้ำตาลเยอะครับ <laughs> หยอก
โอ้แต่ในร้านนี่สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวชิมมีน้ำให้ครับ
อันนี้ชอบอันที่สอง พี่ชอบอันที่สองโอเค
อันนี้พอดีว่าพี่
ก็จากที่แจกทุกคนทั้งสองสูตรนะทั้งสูตรใช้หม้อทอดทั้งสูตรทอดน้ำมัน
ครับ ครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อย่าทำอีกเลย <laughs> เฮ้ยแต่แบบแผ่นนี้ผมชอบมากเลยมันมีความฉ่ำมีความจุยส์แล้วก็อย่างที่บอกเลยมันไม่มีมันที่มันแบบที่มันเลี่ยนๆปากอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทอดโดยตรงเราใช้หม้อ
อืม มันไม่เยอะเกินไป คือต้องบอกอย่างนี้ครับด้วยความที่พี่ไม่ได้เป็นเชฟ
ครับ
นะครับแต่เราเป็นคนชิมอาหารมาเยอะแล้วก็เราไม่ได้มีครัวอะไรอลังการเราเลยพยายามมินิมัลทำให้ทุกอย่างมันทำง่ายที่สุด
อ่า ที่มันวุ่นวายทำ คืออะไรเพราะอารมณ์ว่าแบบอยู่บ้านเพื่อนๆทำตามได้อ่ะทั้งวันเถอะใช่
ใช่แล้วก็พัฒนาให้มันอร่อยขึ้นด้วยการทอดสองรอบด้วยหม้อทอด
อ่าคือมีเทคนิค
keyword อยู่ตรงนี้ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับที่มันทำให้มันอร่อยขึ้นแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเอาตรงเลยนะถึงเราจะล้อเล่นกันหยอกอะไรกันมาตลอดแต่ซอสมัน
อ่า ใช่ อ่า อ่า ซอสมันดีจริงๆอะครับซอสมันดีจริงๆอะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นให้ครับว่าสั่งไงครับปิ้งนี่เป็นไงกูปิ้งเองเลยไม่ได้ปรึกษาใคร
ซอสมันดี ซอสมันดี อ่ะโอเคโอ้โหมีครับมีมีค่าคอมมิชชั่นไหมครับเสีย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel เรา 2morrowdiet Channel หรือพรุ่งนี้เขาลดไปกันแล้วก็กุ๊กขี้เมาก็ประมาณนี้ขอบคุณเป้มากนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่
ครับผมขอบคุณครับผม ครับ
นะครับก็ประมาณนี้นะบ๊ายบาย
เจอครับ